สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ครูโยมีเทคนิคการปอกมะพร้าวให้ ให้ผิวไม่ดำ มะพร้าวเนี่ยถ้าเราปอกแล้วเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ตากอากาศไว้สักพักนึงผิวก็จะดำ แต่ครูโยมีวิธีทำให้ไม่ดำนะครับ ครูโยจะใช้สารส้ม สารส้มเนี่ยเอามาแช่น้ำไว้ แล้วก็ปอกมะพร้าวเสร็จแล้วก็เอามะพร้าวมาแช่ แช่น้ำอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งก็ไม่นานเท่าไหร่ ก็จะทำให้ผิวที่เราปอกไว้เนี่ยจะไม่ดำ บางคนเขาใช้สารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็จะเป็นสารฟอกขาวเหมือนกัน แต่ตรงนั้นก็เป็นสารเคมีที่แบบต้องหาซื้อลำบาก ถ้าเป็นสารส้มเนี่ยจะเป็น ใช้ที่บ้านมีอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องหาซื้อมา และบางคนเขาก็ใช้มะนาว มะนาวพอปอกเสร็จแล้วมะนาวมาทา แต่ตอนมะนาวราคาแพงก็ก็ไม่สมควรจะใช้นะครับ ครูโยก็ใช้สารส้มเนี่ย เอามาแช่น้ำแล้วก็ เอามะพร้าวที่เราปอกเสร็จแล้วแช่ แค่นี้ก็ได้มะพร้าวที่ขาวแล้วนะครับ ก็เป็นเทคนิคของของคนโบราณที่ รุ่นพ่อรุ่นแม่บอกมา ว่า ถ้าปอกมะพร้าวแล้วจะไม่ให้ผิว ดำต้องทำยังไง นะครับ สารส้มหาง่ายราคาถูกและก็ใช้ง่าย นะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้กันได้เลย ก็แช่ไว้ถ้าสมมติว่าปอกลูกนี้แช่เสร็จและปอกอีกลูกนึง พอปอกลูกนี้เสร็จลูกนี้ก็เอาขึ้นได้แล้ว ลูกนี้ก็แช่ต่อ เนี่ยเวลาแช่มันก็ไม่นานเท่าไหร่ นะครับผม เพื่อนๆก็ลอง นำวิธีนี้ เอาไปลองทดลองใช้ได้เลยนะครับ ได้ผล ได้ผลแล้วก็ไม่เป็นพิษ <laughs> ก็ส่วนใหญ่พวกที่เขาปอกขายตาม ตามข้างทางหรือตามห้างตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็จะต้องให้ตรงนี้เป็นสีขาวเพราะถ้าเราปอกแล้วตรงนี้ไม่เป็นสีขาวมันจะเหมือนกับมะพร้าวเก่า อย่างนี้ก็สวยแล้วนะครับ อืม วันนี้ครูโยก็มีเทคนิคดีๆมาให้เพื่อนๆ รู้นะครับว่าทำยังไง ไม่ให้มะพร้าวดำ ก็คือการใช้สารส้ม <laughs> ก้อนเล็กนิดเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม ครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาโดยตลอดขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ อืม อืม ทานได้อร่อย <laughs>